ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
เปิดคลิปอดีตทหารพรานในพื้นที่ชายแดน แฉสนั่น เขมรค่อยๆขยับ ตัดลวดหนามยึดพื้นที่หน้าผาไทยหลายจุด จี้รัฐบาลตรวจสอบ เปิดคลิปสุดเดือดค่ะ อดีตทหารพรานเหลืออด จี้รัฐบาลและกองทัพต้องไม่นิ่งเฉย พร้อมแฉลั่น หน้าผาไทยหลายจุดถูกฝั่งเขมรตัดลวดหนามเข้ามาปักหลัก เชื่อว่าคนไทยน่าจะเกือบทั้งประเทศนะคะ รู้ว่าชายแดนไทยเขมรมันไม่ปกติค่ะ มีอะไรบางอย่างที่ทำให้คนในพื้นที่ต่างพากันรู้สึกอึดอัด ขอออกตัวก่อนนะคะว่านี่เราไม่ได้พูดเองแต่ว่าเป็นคนไทยในพื้นที่จำนวนมากค่ะ ต่างก็ออกมาเคลื่อนไหวบอกต่อ หรือแม้แต่ทหารในพื้นที่ก็เคยออกมาพูดถึงประเด็นความขัดแย้งต่างๆมากมายในพื้นที่ชายแดนไทยเขมร ล่าสุดค่ะในโซเชียลก็มีการแชร์คลิปอดีตทหารพรานที่ได้ออกมาจี้รัฐบาลและกองทัพให้ตรวจสอบการรุกล้ำดินแดนไทยในหน้าผาต่างๆ โดยเฉพาะช่องอานม้าช่องโพยที่ในสมัยก่อนทหารกัมพูชาจะไม่มีทางกล้าขึ้นมา เพราะทหารไทยคุมพื้นที่ไว้ทั้งหมด แต่ว่าทุกวันนี้ค่ะกลับโดนทหารเขมรตัดลวดหนามหีบเพลง และก็เข้ามาปักหลักหลายจุด เราลองไปดูคลิปกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ
มันก็มาทวงเราหาว่าเราเนี่ยมายึดดินแดนมันนี่คือปัญหาที่เราไม่ไล่มันแต่ครั้งแรก ทิ้งไว้นานๆมันก็เลยทีนี้ไล่มันก็ไม่ยอมบอกแต่พวกมันจะขนลูกขนเมียมาถือป้ายแล้วก็ไล่เราออกจากฐานเราที่เราเคยอยู่มาไม่รู้กี่สิบปี30 ปีเราอยู่กันมา20-30 ปีมันจะมาไล่เราหนีมันบอกว่าเป็นพื้นที่ของเราผมก็อยากถามทางกองทัพว่าผมว่ากองทัพใจเย็นเกินไปแล้วนะจากนั้นก็มีสสของฝ่ายค้านของกัมพูชามั่งทหารเขมรแดงมั่ง เข้ามาลุกล้ำอธิปไตย แผ่นดินไทยอยู่เป็นประจำ แม้กระทั่งมาตัดลวดหนามที่เราขึงไว้ลวดหีบเพลงมันก็มาตัด ถ้าเป็นสมัยพวกผมอยู่นะไอ้พวกนี้นะผมบอกให้อยู่ใต้ต้นมะม่วงหมดใต้ต้นประดู่หมดนะผมจะบอกให้นะมึงจะมายึกยักยักกับพวกผมไม่ได้นะมึงสั่งคำเยอะเลยมึงจะไปหรือไม่ไปมึงจะถอนหรือไม่ถอนไม่ถอนกูจัดการทันทีเลยแล้วทหารเขมรทุกวันนี้ครับมันเข้ามายึดนะครับช่องอานม้าแล้วก็ช่องพริกไม่ใช่ช่องอานม้าแล้วก็ ช่องโพยครับที่หนองปิมนั่นแหละมันเข้ามายึดสมัยที่ผมอยู่เนี่ยทหารเขมร ขึ้นมาไม่ได้เลยพวกผมไม่ให้ขึ้นมาผมบอกว่า เขตของคุณเนี่ยอยู่ข้างล่างโน่นเขาเรียกว่าเขมรต่ำคุณอยู่ข้างล่างโน่นนี่คือเขตแดนไทยผมคุยกับเขมรคุยกับทหารเขมรผมไม่ให้มันขึ้นมาทุกวันนี้มันขึ้นมาตั้งฐานอยู่หนองปิม เข้ามาตั้งฐานอยู่ในแดนไทยเลยคุณรู้ป่าตรงหนองปิมอ่ะตรงไอ้ช่องโพยเนี่ย ตรงนั้นนะครับ สมบัติอยู่ใต้ดินอย่างมหาศาลเลยเขาเรียกว่าเป็นภูเขาไฟนะครับ สมัยก่อนนะครับ ข้างล่างมันจะมีพวกแร่ธาตุต่างๆมากมายครับพลอยนี่เยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นพลอยเลือดนกพลอยอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมเคยไปขุดมาแล้วตรงนั้นอ่ะไม่ใช่ไปขุดหรอกไปลองทดลองดูก็เจอนะครับ ตรงนั้นอ่ะสมบัติมหาศาลมากเลยเขมรมันรู้มันขึ้นมายึดผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมทหารไทยไม่ไล่ออกไปแต่ทีแรกไอ้พวกตั้งฐานอยู่ตรงนั้นพอปล่อยมันเข้ามายึดมันมาตั้งฐานมันขนลูกเมียมาอยู่มันก็อยู่เลยทีนี้นี่แหละปัญหาของทหารไทยก็ว่าทำไมคุณไม่รายงานแต่ทีแรกไม่รายงานผู้บัญชาเขาก็บอกว่าเขารายงานไปแล้วผู้บัญชาก็ไม่ได้สั่งการอะไรก็ทำเฉยๆอย่างเช่นเนี่ยช่องโพยเนี่ยแหละเขาบอกเขารายงานไปแล้วผู้บัญชาก็ไม่ว่าอะไรก็ยังเฉยๆไม่มีอะไรไม่ตอบรับอะไรมาอย่างช่องอานน้ำกันที่มันเข้ามายึดแล้วมันมายึดเนินข่มด้วยเขมรแดงอ่ะรถเราวิ่งเข้ามาไม่ว่าจะเป็นรถกำลังพลทหารอะไรก็แล้วแต่วิ่งเข้ามาเนี่ยมันมองเห็นหมดเลยเพราะมันอยู่ที่สูงกว่า สมัยก่อนค่ายปักธงชัยขึ้นไปยึดเนินนั้นไว้เขาเรียกว่าเนินข่มพอทหารพรานค่ายปักธงชัยลงมาปุ๊บทหารที่อยู่ประจำการแถวนั้นอ่ะผมไม่เข้าใจว่าทำไมคุณไม่ส่งทหารขึ้นไปยึดไว้ตรงนั้นเป็นเนินข่มเนินจุดยุทธศาสตร์เลยพอทหารไทยค่ายปักธงชัยลงมาไม่นานปุ๊บทหารเขมรแดงมันก็ขึ้นเลยครับมันก็ขึ้นไปยึดเนินนั้นน่ะแล้วมันก็ขึ้นมาตั้งฐานอยู่ข้างๆทหารไทยนั่นแหละแล้วมันก็มาสร้างสิ่งถาวรนะครับมันมาสร้างทหารไทยก็ประท้วง
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ